เมื่อห้าสิบปีที่แล้ว ผมจำได้ว่า ชีวิตผู้คนค่อนข้างจะผ่อนคลายไม่รีบร้อนไม่ เร่งรีบไม่กังวลอะไรมาก คนแต่ละคนก็จะมีเวลาว่างมาก ตอน กลางวันคน จะทำงาน แค่ฤดูดำนากับฤดูเกี่ยวข้าว แต่ละฤดูก็ทำงานไม่นาน สองเดือนดำนาสองเดือนเกี่ยวข้าวหนึ่งเดือน ที่เหลือคือเวลาว่างดังนั้นเราจะเห็นคน นั่ง คุยกันตามใต้ร่มไม้ตามใต้ถุนบ้าน ทุกที่เลย เสียงหัวเราะสนั่นหวั่นไหวเต็มไปหมด ในขณะเดียวกันเราก็จะเห็นวัยรุ่นเห็นผู้ชายเห็นคนที่ ชอบสนุกทั้งหลายก็ชวนกันไปจับปลาในแม่น้ำไปนั่นไปนี่ไปกินข้าวร่วมกัน มันมีชีวิตชีวามาก คนไม่ได้รีบร้อน จนกระทั่ง มี ทีวีเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ย เริ่มทำให้หนเห็นคนเปลี่ยนแปลง และ เมื่อทีวีเข้ามา มันมีคำหนึ่งที่พูดว่าเวลาเป็นเงินเป็นทอง เวลาเป็นเงินเป็นทอง ทุกคนต้อง ทำงาน ต้องใช้ทำเวลาให้เป็นเงินให้ได้ หลังจากนั้นมาคนก็ทำงานอย่างหนักมาก เพื่อเปลี่ยนเวลาเป็นเงินเป็นทอง ซึ่ง การ ที่เรามีความคิดใหม่ เข้ามาในชุมชนเนี่ยก็เปลี่ยนวิถีชุมชนอย่างรวดเร็ว ทำให้คนจำนวนมาก ไม่มีเวลาได้หัวเราะ คนจำนวนมากต้องตื่นแต่เช้ามากทำงานหนักมาก คนจำนวนมาก ไม่ได้คิดถึงตัวเองทำงานหนักเป็นหลัก เพื่อที่จะเปลี่ยนเวลาเป็นเงินเป็นทอง ซึ่ง ในระหว่างนั้น ก็มีความรู้สึกว่า ยิ่งมีมากยิ่งดี ยิ่งมีมาก ยิ่งทำให้เราได้ มาก ซึ่งนั่นคือความสำเร็จนั่นคือสิ่งที่ดี คนก็คิดอย่างนั้นมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้เห็นว่า ทุกคนทำงานเพิ่มขึ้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 น แล้ววันนี้เราก็จะเห็นคนที่ไม่ได้พักเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ทำงานหนักมากเพื่อ เปลี่ยนเวลาให้เป็นเงินเป็นทอง สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็คือ พฤติกรรมของคนเปลี่ยนไป คนไม่รู้จักคำว่าสนุก ไม่สนใจคำว่าความสุข ไม่สนใจคำว่าอิสรภาพในชีวิตอีก เราคิดถึงแต่จะทำงานให้มากที่สุดได้อย่างไร ซึ่งมันก็นำมาซึ่งปัญหาสุขภาพที่มากมาย ปัญหาทางจิตที่มากขึ้นมากขึ้นอย่างน่าตกใจ เราจะเห็นอัตราคนติดสิ่งเสพติดเนี่ยสูงมากในปัจจุบัน สูงจนน่ากลัว เพราะว่าคนติดยาบ้า คนติดเหล้าเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีกฎหมาย เรามีเหล้าต้มเหล้าเอง เรามีกัญชา เรามีอะไรต่างๆ หลายอย่างมียาสูบ หลักๆก็จะมีกัญชา มียาสูบ มีเหล้า สมัย ห้าสิบหกสิบ ปีที่แล้วในหมู่บ้าน เพราะว่าตำรวจไม่มี แต่ว่าคนที่ติดสิ่งเสพติดเนี่ยมันน้อยมาก มันน้อยจริงๆ แต่ว่าวันนี้ วันนี้คนจะติดสิ่งเสพติดกันมากขึ้น ปัญหาทางจิตสูงขึ้น เป็นซึมเศร้ามากขึ้น และคนก็ทำงานหนักมากขึ้น ในขณะเดียวกันเราก็จะพบว่าทรัพยากรธรรมชาติเริ่มลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว ยิ่งบีบคั้นให้ผู้คนทำงานมากขึ้นมากขึ้น เพื่อที่จะผลิตให้อยู่รอดได้ ในขณะเดียวกันระบบการผลิตอาหารผลิตสิ่งของใช้สอยต่างๆในปัจจุบันก็เป็นระบบที่ซับซ้อนมากทำให้ยากขึ้นยากขึ้นในการมีชีวิตอยู่ ชีวิตคนทุกวันนี้ยากมาก แค่เรื่องกรอกเอกสารจ่ายภาษีเรื่องทำนั่นทำนี่ติดต่องานราชการอะไรต่างๆ กลายเป็นเรื่องที่ยุ่งยากซับซ้อนไปหมดเลย ชีวิตเต็มไปด้วยความยุ่งยากซับซ้อนอย่างมาก นี่คือผลที่เกิดจากการที่เราใช้เวลาให้เป็นเงินเป็นทอง มันกินชีวิตเรา กินสิ่งแวดล้อมเรา กินครอบครัวเรา กินทุกอย่าง จนไม่เหลืออะไร วันนี้ดูเหมือนว่าคนจะเริ่มเห็นภาพอันนี้มากขึ้นมากขึ้นในปัจจุบัน คิดว่ามันอาจจะเป็นขาลงของยุคสมัยที่เวลาเป็นเงินเป็นทองแล้ว ผมเห็นคนจำนวนมากเริ่มหันกลับ หันกลับไปสู่วิถีทางที่มันจะเบาขึ้นง่ายขึ้นสบายขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าคนส่วนหนึ่งก็ยัง มีความเชื่อแบบเดิมคือเวลาเป็นเงินเป็นทอง แต่อีกส่วนหนึ่งก็เริ่มหันกลับ มาคิดว่าเวลามีค่ามากสำหรับชีวิต มีค่ามากกว่าเงินและทอง ทำให้คน จำนวนนี้ หันกลับมา สร้างทรัพยากรมาปลูกมาสร้าง สิ่งที่ตัวเองจะต้องใช้เพื่อที่จะไม่ต้องทำงานมากเพื่อที่จะได้ ไม่ขาดแคลนเพื่อที่จะได้มีทุกอย่างที่ต้องการและที่สำคัญที่สุดคือจะได้มีเวลาพักได้มีเวลาเป็นตัวของตัวเองได้มีเวลาอยู่กับตัวเองอยู่กับครอบครัว นี่คือสิ่งสำคัญสูงสุดในชีวิต ของคนซึ่งคนที่มองแบบนี้เริ่มเพิ่มจำนวนมากขึ้นมากขึ้นในปัจจุบันนี่คือขาลงของยุค ที่ เราเคย ถูกฝึกให้เชื่อว่าเวลาเป็นเงินเป็นทอง ยิ่งมีมากยิ่งดีแต่วันนี้ เราก็จะเริ่มเห็นว่า ชีวิตมีค่ามากกว่าเงินทอง ดังนั้นเวลาจึงควรจะใช้กับชีวิตมากขึ้น เงินก็จำเป็นทองก็จำเป็นแต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งจำเป็นสูงสุด เราจำเป็นต้องหามันเพื่อทำให้ชีวิตง่าย ใช้มันเพื่อให้ชีวิตสะดวกสบายแต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องใช้เวลาทั้งหมดของชีวิตเพื่อมัน แล้วก็ คำว่ายิ่งมากยิ่งดีวันนี้ก็เริ่ม ทำให้หลายๆคนเห็นว่าการมีมากเกินไปเนี่ยเป็นภาระ มีของมากมายมีทรัพย์สินมากมายก็เป็นภาระ ทำให้ เครียดกลุ้มเป็นห่วงกังวลกับมันมากขึ้น ดังนั้นเราจึงเริ่มเห็นคนเปลี่ยนมาใช้ชีวิตที่แตกต่างออกไป คือมีเท่าที่จำเป็น และที่เหลือ ก็แบ่งปันเกื้อกูลคนอื่นมากขึ้น ซึ่ง ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ทำมาหากินไม่ได้หมายความว่าเราจะงอมืองอตีนอยู่แค่นี้มีอะไรกินอันนั้นไม่ใช่แค่นั้น แต่หมายความว่าเราก็ยังทำใช้ชีวิต ตามที่เราอยากจะใช้ถ้ามันได้ ทรัพย์สินได้เงินทองได้อะไรมามากเกินความต้องการเราก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อสร้างสังคมใหม่ สร้างชุมชนใหม่ ที่ พึ่งกันเองมากขึ้นและก็พึ่งระบบข้างนอกให้น้อยลง